ครับ สวัสดีครับ จากร้าน OKK Bike นะครับ ตัวนี้เป็นล้อ mavic Cosmic 40 Elite นะครับ ก็คือชื่อมันคือ Cosmic Carbon 40 Elite หรือบางคนก็ Elite ครับ ตัวเนี้ยตัวสติกเกอร์เป็นสีดำจะเป็นสีดำ reflect นะ ในรุ่นเนี่ยเขาออกมา 2 สี โลโก้เขาจะมีสีดำกับสีโครมนะครับ ซึ่งโปรโมชั่นตอนนี้อยู่ 29,900 ราคาดีมากพร้อมยางนะครับ ซึ่งในรุ่นใหม่เนี่ยเขาออกมาในปี 2020 เนี่ย อย่างเมื่อเช้าที่ถ่ายรูปให้ไปก็จะเป็นตัว Cosmic 40 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าชื่อจริงๆของเขาคือ Cosmic Pro Carbon UST นะครับ จะเป็นรุ่นใหม่ ตัวนี้จะเป็นระบบดิสเบรกเขาให้เลือกมา ซึ่งตัวดิสเบรกเนี่ยจะให้ดุมโม่มาเป็นแบบ 360 ซึ่งในรุ่นเก่าเนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับ ตัวโม่เขาจะเป็นใช้ประแจเบอร์ 17 ขันกับเบอร์ 6 เหลี่ยมเบอร์ 5 ขันตรงนี้เพื่อจะดึงโม่ออก มันยังเป็นระบบเก่าอยู่นะครับ เธอถอดออกมาเนี่ยกระเดื่องจะติดที่แกนของตัวล้อจะมี 2 กระเดื่องอยู่ข้างในนะครับ ตัวโม่ก็จะมีแค่ลูกปืนลูกเดียวนะครับ ซึ่งระบบมันจะต่างกันในดิสเบรกของ UST ตัวใหม่จะเป็น 360 นะย้ำนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นระบบ Cosmic Rim Brake ของตัว UST ปีใหม่ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งยังไม่ได้เป็น 360 ก็เอามาให้ดูนะครับ จังหวะลูกค้าเข้ามาวันอาทิตย์ตอนนี้ประมาณช่วงจะบ่าย 3แล้ว จังหวะร้านปิดแต่ว่าลูกค้ามาไกลนะครับ ก็เลยเดี๋ยวรอลูกค้ามารับเตรียมส่งมอบนะครับ ตามสเปคแบบนี้ตัวล้อก็จะมีล้อนะครับ แล้วก็มีแกนปลด มีผ้าเบรกเป็นของ Switch Stop สีเหลืองให้นะครับ ก็ฝากติดตามร้านด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ จากร้าน OKK Bike ใครสนใจก็สามารถติดต่อ Line ID Facebook Instagram แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ